ก็สวัสดีครับ น้องๆชาว DekLenGame นะนะก็วันนี้ ผมก็จะมาทำการล่าค่าหัวนะแต่ว่าจะมาล่าฝั่ง มารีนนะเพราะว่า ฝั่งโจรสลัดนี่น้องเขาเป็นคนล่าไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว จะสูญเสียกัน เปล่าๆนะครับนะคือต้องบอกก่อนปกติแล้วผมเนี่ย จะถนัดเป็นสายผลนะครับนะ สายผลเพราะว่ามันง่ายนะคอมโบไม่ค่อยเป็นก็เอาสายตัดตอนแล้วก็ มอง ดูการเข้าออกนะ ว่าจังหวะไหนควรเข้าจังหวะไหนควรหนี <laughs> ต้องพูดแบบนี้ซะดีกว่านะ ก็ตอนนี้ เราก็อยู่เดี่ยวๆเลยนะครับแล้วซึ่ง จากที่ดูนี่ก็จะอยู่กันเป็นฝูงนะครับนะ ตอนนี้ก็แตกฝูงมาแล้วก็ เก็บไปซะปรากฏว่าเออ เขาไม่ได้เปิดนะ อ่านี่มาสองตัวอ่ายังไงวะเฮ้ย ก็คือเราต้องดูนะ เราต้องดูแล้วกัน ดูเชิงแล้วดูเชิงก่อนว่ามันเป็นพวกกันหรือว่ามันยังไงกันนะ โอ้ยเกือบ โอ้ยโดนด้วยโดนด้วย อ๋อ เอาตายเฉยโอ้ ได้เฉยอะท่านผู้ชม ก็เป็นการชุลมุนที่ได้มาอย่าง ง่ายดายนะครับ ตอนนี้ก็มี สิบ เอ็ม เข้ามาซึ่ง เราก็ไม่รู้เราได้จากตัวไหนมานะ <laughs> เออ ดูครับต้องต้องกะจังหวะดีตอนนี้เล่นกูนอยู่นะครับ คือ สาเหตุที่เล่นกูนเพราะว่าอะไรรู้ไหม ตื่นขึ้นมาเช็คผลว่าผลพระมันขายหรือเปล่าเราก็ไปกด เอ่อฝั่งผิด ไอ้โลกสองอ่ะแล้วไป ไปไปเจอไอ้ตัวที่เออ เป็นตัวแบบสุ่มเผ่าอ่ะ นั่นนะครับ สาเหตุ ก็เลยตอนนี้คือใช้ กูนอยู่ ไอ้นั่นเป็นอะไรแข่งชื่อ เฮ้ยนายจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะเฮ้ย โดนแล้วโดนแล้ว ดูครับ ไม่ไหว จะอยู่หรือจะไปครับ อ่า วู้ skill หมด กูจะตายนะ ตอนนี้คือแตกกระเจิงครับเป็นการ เข้าออกกันที่ ชุลมุนมากครับต่างคนต่างหนีครับ เอาดิ นั่นไฟลุกไอ้นั่นไฟลุก เอาหนีเอาหนีหนี โอ้ยจังหวะสุดท้ายนี่ไม่โดนนะท่านผู้ชม ตามครับตัวนี้ตาม เอาตามครับตามตาม ตามครับตามครับลุ้นกันครับ เอาวะ เอาเอาหายเอาหาย เอาหายวะ เอางงไปหมดแล้ว เอางงไปหมดแล้ว เอ้า <laughs> คือแบบ ทุกคนที่หลงทิศหลงทางไปหมดแล้ว สรุปว่าไม่มีใคร ได้ใครนะ เออ อดไป อุตส่าห์ชุลมุนอยู่ตั้งนาน เอ๊ะมีใครให้ไล่ไหม ไปอยู่ไหนกันหมดนะทีนี้ ออกดิออกดิออกดิ ดูนะครับจังหวะนี้ อ้าวเฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย ติดคือเหรอ โบแล้ว โอ้ย โอ้ my god อีกทีเดียวก็จะตายแล้วบรา เหมือนมีใครจะตายนะเมื่อกี้เนี่ย มันมีใครซิดอ่ะมันมีใครสักคนซิดอยู่อ่ะบรา โอ้โหไม่ถูกเป็นไปได้ยังไง เอา ไม่ได้อะไรเลย คือเป็นแค่แบบนี้ ก็ รู้สึกว่าตอนนี้ตั้งแต่เราเข้ามานี่ได้ไปแค่ตัวเดียวกับ ตัวที่ ไม่มีค่าหัวนะ ต้องพยายามกันต่อไปครับ อยากเล่นสายดาบนะแต่เล่นไม่เป็นครับท่านผู้ชม สำหรับ สายดาบนี่ มีใครแนะนำได้บ้างว่าควรจะเริ่มต้นจาก ชุดไหนว่าที่มันง่ายที่สุดอะ คือปกติน้องเขาจะเล่นสายดาบนะแต่ผมนี่ เล่นไม่เป็นเลยก็จะเป็นสายผลเพราะว่ามันง่ายไงมันไม่ต้องคอมโบอะไรเยอะ แนะนำสำหรับมือใหม่เลยกันนะ รา เอาหนีเอาหนี เอานี่เอาเอาเอาสับเอาสับเอาสับกันหน้าดูแล้วจังหวะนี้ เอาเฮ้ยมันหายไปได้ไงวะ เฮ้ยสัตว์กันมั่วหมดแล้ว เอ้า หลอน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 เลยเขาหลอนครับ เอาหลอนหลอน เอาหลอนเอาเอาหลอน เขาไปไหนตอนไหนแล้ว ดักดัก ดักดักอันนี้จะตายครับอันนี้ซิดครับ สาม เอ็ม ครับอันนี้ สาม เอ็ม สิอ้าววุดวุดไปทิ้งเอามาครับ เอาแล้วเอาแล้วครับ เอานั่นหล่อนครับนั่นหล่อน ยังหล่อนอยู่ครับจังหวะนี้ดูดเอาดูดเอาดูดเอาดูดดูดเร็วไปหน่อย อ้าวอ้าวดูครับจังหวะนี้ จะหนีไปไหนได้ครับเอาจังหวะนี้เอาวิ่งออกไปข้างนอกครับท่านผู้ชม เอ้าชิบหายกูโดนเฉย เอาละครับจังหวะนี้ก็ตามครับ โอ้มุดเจอครับ เอาเอาเวรแล้วเนี่ย ผิดตัวเบ้าเว้ย ผิดตัวแล้ว เอางงเอางง มันผิดตัว <laughs> ไอ้ตัวนั้นรอดเฉยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดเดิมนะ อันนี้ถือว่าเป็นชุดใหม่นะ เอาดูครับดูว่าตีนครับ ก็เราก็เตรียมเข้านะครับนะรอดูจังหวะดีๆนะครับนะ ว้า เอาบินเอาบินเอาบิน หลบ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  นี่นี่ซิดว่ะ นี่ซิดว่ะ นี่นี่ โอ้โหอะไรของพี่เนี่ย เฮ้ยโดนเฉย เอ้า จังหวะนี้ชุลมุนกันน่าดูนะครับ โอ้ยโคตรแรง มันมีกี้กี้เหมือนมีคนจะตายนะ วิ่งเร็วมากครับ ตัวนี้วิ่งเร็วมากเลย โอ้โห วันนี้จะรอดไหมครับท่านผู้ชมขอสะกิดตูดสักทีนึง โอ้ไม่ถึงครับท่านผู้ชม อ้าวสละชีพไปแล้วนะครับ ก็สรุป หนี ก็เป็นเรื่องปกติครับของ การเอาชีวิตรอดนะครับ เป็นเป็นเรื่องธรรมดานะ เออคนเราก็ต้องเอาชีวิตรอดกันนะ โอ้โหกดผิดอ่ะ ว้า คือบอกเลยไม่รู้คอมโบอะไรนะ วู้ อ๋อปิง ปั่นมาแล้วไงบรา โอ้โหโคตรแรง วู้ วู้ได้เฉย สุดยอดไปดิครับ เป็นอะไรที่แบบเสี่ยงตายมาก ก็วัดใจไปนะครับนะ เพราะว่าเราเล่นอยู่ฝั่งมารีนเรา คือในการเล่นที่ เราไม่ต้องกังวลว่าจะเสียค่าหัวเนี่ยมันบางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้ เราสามารถ <coughs> กล้าทำอะไรได้เต็มที่นะ เออเพราะบางครั้งเนี่ย ถ้าเรามัวแต่ห่วงเสียค่าหัวเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้นะเออมันไม่ได้ มันก็จะแบบกักๆแล้วก็หนีบางครั้งก็ จบชีวิต ด้วยการ <laughs> ตายอยู่ดีนะครับนะถึงแม้ว่าจะหนีนะก็ ลองดูลองดู แค่นี้แล้วกันนะเพราะว่ามันไม่ค่อย เอ่อจะมีใครมาให้ เราประลองฝีมือกันสักเท่าไหร่นะครับนะ คลิปมันจะยาวนะครับแล้วก็พอดีผมตัดต่อไม่ค่อยเก่งด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะมาพยายาม อ ออกล่าเรื่อยๆแล้วกันนะนี่ตอนนี้ สี่จุดสอง แล้วตอนแรก สี่จุดหนึ่ง นะเออก็ยังพอได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะตัวนี้เดี๋ยวพ่อจะเล่นเองนะฝั่งมารีนนะครับส่วนฝั่งโจรสลัดนี่เดี๋ยวจะให้น้องเขาเล่นนะ เออจะได้ไม่ปนกันนะครับนะ ช่วงนี้ก็ทุกคนก็คงเปิดเทอมกันครับนะไม่ค่อยได้เข้ามาดูกัน ทำกันบ้านกัน ยังไงก็ นะครับเอาเรื่องเรียนกันก่อนแล้วกันนะที่ว่างๆค่อยเข้ามาเจอกันก็ได้นะครับเมื่อไหร่ว่างก็มาเจอกันครับ โอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ